กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit แปดสิบห้า นะคะ <laughs> ช่วงนี้โทรศัพท์ดังมาก ลงคันไปช่วงเที่ยง ใกล้หมดแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้หรอกนะ ตามตามนิสัยของร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ เราก็ต้องจัดชุดโกรธโควิดกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้กับชุดดำทอง ท่อนเดียวสายโหดนะคะ
อ่า
มา งัดก่อนเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็จะจัดชุดอันนี้ให้ละกันชุดงานกระพงกับชะโดนะคะ ก็อย่างที่บอก โปรด ดูให้จบก่อนตัดสินใจนะคะ คันเราลงเดี่ยวไว้ให้แล้ว แต่วันเนี้ยตอนเนี้ยจะขอจัดเป็นคู่รอกให้นะคะ เพราะลูกค้าหลายคนถามพี่ เฮ้ย ไหนๆจะโดนแล้ว ไหนๆจะโดนแล้วก็โดนทั้งชุดไปเลยละกันนะ อันนี้เราจัดคู่กับคัน G-Max Comana Harvest นะคะท่อนเดียวหกฟุตหกนะคะ เวทสิบ ยี่สิบ กับ สิบสอง ยี่สิบห้าละกัน ถามว่ามีหลุดพูดไปเมื่อวานแล้วแหละว่ามันคู่กับ Daiwa Revros เบอร์ สองพัน สวย แต่หนูว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว แนะให้จับคู่กับ สองพันห้าร้อย ไปเลยละกัน เพราะว่าเบอร์ สองพันห้าร้อย เนี่ยมันได้เบรกสิบกิโล
อ่ามันครอบคลุมกว่า
อ่า มันครอบคลุมกว่าเบอร์ สองพัน เนี่ยเบรกมันแค่ห้าโล แล้วราคาถูกกันร้อยเดียวเอง ในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็คู่กับเบอร์ สองพันห้าร้อย ไปเลยดีกว่าค่ะพี่ทั้งสอง
เพราะว่าขนาดตัวมันเท่ากันครับใหญ่กันจี๊ดเดียว
ใช่ทั้งสองตัวเลย ถ้าใครอยากคันเบ็ดสปินเนี่ยจะมีสาม weight นะคะ แปดสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบห้า นะคะ แต่อันนี้เราขอชุดจัดชุด สิบ ยี่สิบ กับ สิบสอง ยี่สิบห้า ให้ละกัน อยากได้ แปดสิบเจ็ด ก็ได้นะ ราคาเท่ากับชุดนี้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกับ weight สิบ ยี่สิบ ก่อนนะคะ weight สิบ ยี่สิบ นะคะ วันนี้ลูกค้าก็จะเยอะนิดนึง นี่แต่งตัวรอถ่ายคลิปเลยเนี่ย weight สิบ ยี่สิบ นะคะ จะใส่กับเหยื่อน้ำหนัก สิบถึงสามสิบ กรัม พอเราเข้าคู่กับ Daiwa Revros ดูดิ
อ่า
อ่า Revros แอล ที นะคะ เบอร์ สองพันห้าร้อย นี่
เออมันดู balance กันเลยครับ
มันดู balance มันดูสวยนะคะ อันนี้จัดคู่กับ weight สิบ ยี่สิบ ให้สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบงานกระพง งานช่อนนะคะ เผื่อชะโดผิดคิวเล่นได้นะคะ รอกเนี่ย ลูกปืน สี่สแตนเลสนะคะ สี่ตลับแต่มันไม่ใช่ลูกปืนจีนแดงนะพี่ ลูกปืนเขาตลับละสองร้อยห้าสิบนะคะ คือกันน้ำเค็ม ดูความนุ่มลื่นของเขานะคะ รอกราคาพันต้นๆของไดว่าเนี่ย ได้ระดับนี้คือลื่นมากนะ ถ้าถามหนูแล้วเบรกเนี่ยข้อสำคัญคือจานเบรกเขารุ่นใหม่เนี่ยให้มาสิบกิโล ซึ่งเยอะมากนะคะ เยอะมาก
สำหรับรอกสปรินต์ตัวขนาดนี้นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
สำหรับ สำหรับรอกสปรินตัวขนาดนี้นี่คือพี่อัดชโดอ่ะก็อยู่นะคะนี่หนูพยายามบีบแล้วนะสิบกิโลถ้าเบอร์สองพันนะมันจะออกนิดมันจะออกกว่านี้นะคะอันนี้เบอร์สองพันห้า สามพันก็มีแต่หนูว่าสามพันจะใหญ่ไปนิดนึงเอาสองพันห้าดีกว่าสาม
สองพันห้าครอบคลุมดิ
สามพัน knob มันไม่สวย
ใช่ มันดูเทอะทะ
สาม สามพัน knob มันจะเป็น knob แบนเป็นทีอย่างเงี้ยไม่สวยแต่เนี้ยมันเป็น knob สองพันห้ามันจะเป็น knob slim นะคะจุสายได้มากกว่าเบอร์สองพันเบรกหนักกว่าเบอร์สองพันนะคะอันนี้เราจัดชุด โกรธโควิดกันอีกรอบนึงนะคะกับชุดตีเหยื่อปลอมท่อนเดียวจบจบที่ชุดเดียวนะคะครบชุด weight สิบยี่สิบหรือแปดสิบเจ็ดก็ได้นะคะครบชุดพร้อมส่งแถมสายเอ็นเจแปนให้ไปด้วยนะคะอยู่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ จัดชุดเนี่ยไม่ใช่ว่า รอก หิ้วรอกเฮิลอะไรนะคะพี่รอกมีประกันบริษัทนะคะ นี่
เรามีประกันให้เหมือนเดิม
เราขายของเราขายของแท้อย่างเดียวอะเอาง่ายๆเราไม่ขายของหิ้วนะคะเวลามีปัญหาอะไรลูกค้าใช้ไปห้าปีหกปีมีปัญหาอะไรเราก็ส่งดูแลรักษาได้นะคะ ที่มันดีคือตรงนี้แหละไม่ต้องไปวิ่งหาตามร้านอ่าเวทสิบยี่สิบนะคะ ก็ ตกปลาช่อนตกปลากระพงนะคะแต่ถ้าชอบเด้งกว่านี้อีกหน่อยนึงแปดสิบเจ็ดก็ได้ราคาเท่ากันนะคะชุดนี้อยู่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ หนูชอบคันใหม่เขามากเลยคือคันเขาอะ ปลายมันเด้งแล้วน้ำหนักคันมันเบากว่าปีที่แล้วเยอะนะเก็บงานมาดีด้วยเป็นแบงค์เอ็กคอร์สนะคะอย่างที่เคยรีวิวไปแล้วมาตอนเที่ยงนะคะเป็นแบงค์เอ็กคอร์สนะคะ ไกด์ใหญ่
ไกด์ทรงเคตัวใหญ่เหมือนเดิม
นะ ที่บอกคือจุดเด่นของไกด์เนี่ยมันก็คือตรงนี้ค่ะพอเวลามันออกจากรอกแล้วขึ้นไกด์ตัวแรกเนี่ยจะไม่ลูดสายเข้าก่อนนะคะคันยี่ห้ออื่นไกด์เขาจะแคบเขาจะเตี้ยแค่นี้นะคะแล้วมันไม่แข็งแรงไกด์อย่างเงี้ยมันแข็งแรงนะคะทนทานรองรับสาย
อืม เล็กๆ
เอ็น แล้วก็สาย พี อี นะคะ tip top เป็นแบบ ตีเหยื่อปลอมเห็นไหม
อ่า
ไม่พัน
ทำมาให้เรียบร้อย
อ่าไม่พันแน่นอนนะคะไม่พันสาย พี อี แน่นอนเพราะฉะนั้นตีเหยื่อปลอมติดปลายเงี้ยมันก็จะลูดออกไปเลยนะคะลูดออกไปเลยของงัดอีกสักทีสิ ว่าสิบยี่สิบ แต่ คุณภาพแบบจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ใครมีรอกอยู่แล้วซื้อคันเดี่ยวก็ได้แต่หนูว่าซื้อครบชุดมันคุ้มกว่านะคะเราพร้อมส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะคะคันใส่ท่อ พี วี ซี รอกใส่กล่องแยกให้ไม่ต้องกลัวไม่ได้ไปพร้อมกันนะคะแยกให้อ่ะ ชุดสิบยี่สิบไปแล้วไหนมาดูชุดสิบสองยี่ห้าหน่อยสิ เห็นไหม คู่เดียวกันเลยไม่ได้ต่างกันนะคะไม่ได้ต่างกัน เนี่ย balance เหมือนกันสำหรับคนที่อยากได้ action แบบ แข็งขึ้นมานิดนึง อยากจะไปตกชะโด เน้นไปทางสายชะโดตีเหยื่อใหญ่หน่อยตีพวกบัตรเบสกบกระโดดนะคะ คันหกฟุตหก weight สิบสองยี่ห้าเนี่ย จะเล่นน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็มีตัว สิบห้า สามสิบ ที่ลงคู่กับเพน อันนั้นน่ะเจ๋งโคตร อันนั้นคือสายโหดเท่านั้นแต่
อันนั้นเอาไปสายงัด
อันนั้นคือสายงัด G ทง จี ที ตีแคสชายฝั่ง แต่อันเนี้ยตีแคสชายฝั่งได้นะคะ แต่เหยื่อก็ขอให้ soft ลงมาหน่อยประมาณ สิบห้า กรัม สามสิบ กรัม ดูน้ำหนักเหยื่อเอาก็ได้ จะไปตกเหยื่อปลอมชายฝั่ง ตกปลากงปลาเก๋าตกชะโดนะคะ เน้นไปทางนี้ดีกว่า แต่ สิบสอง ยี่สิบห้า เขาพี่คะ คันหลักพันให้ขนาดนี้เหรอสมัยเนี้ย
นี่เด้งกว่าล็อตแรกๆเยอะนะครับล็อตแรกๆนี่แข็งโป๊กเลย
เด้งกว่าเยอะ แล้วน้ำหนักคันเบากว่าเยอะนะคะ งัดจากรออะไร
ผมยังใช้ตัวล็อตแรกเขาอยู่เลยนะครับไม่ยอมหักเลยอะ
ทุกวันนี้ยังอยู่นะไม่หักนะ อ่า เมื่อก่อนเคยจัดคู่กับรอก G-Max Wolf ใช่ไหมบางคนเขาก็อาจจะแบบ เอ้ย งบมันอาจจะโดดไปหน่อยอ่า save งบหน่อย
save งบหน่อย
แต่พอมันจัดไดว่าเขาให้โปรมาพอจัดชุดแล้วอ่ะ ชุดเนี้ย weight สิบสอง ยี่สิบห้านะคะ ครบชุดพร้อมส่งคู่กับรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย Daiwa Revros แถม ประกันด้วยนะคะ แถมสาย เอ็น Japan พร้อมส่ง เนี่ยขนาดตัวมันกำลังดีใส่สาย พี อี สอง พี อี สาม ก็ได้นะคะ ถ้าเอาแบบเทพๆที่เขาใช้กันเขาก็จะใช้ G-Max ถักเก้า พี อี สอง นะคะ รับได้ สิบเอ็ด กิโล สิบสาม กิโลแล้วอ่ะ พี่คะ
สิบสามโลนี่ไม่ใช่เล็กๆนะ
ปลาตัวเท่าเด็กนะครับพี่
มันไม่ใช่เล็กๆนะ
ปลาตัวเท่าเด็ก ห้าหกขวบนะครับพี่
บางคนบอกโอ้ยสิบสามโลเองสิบสามโลนะ
ตอนเนี้ย หาให้ได้สี่โลหนูก็ดีใจแล้วชะโดสี่โลเนี่ยหนูดีใจไส้แตกเลยตอนเนี้ย
เออ โอ้โห
ไม่ได้หากันง่ายๆนะ แต่ถ้าเจอเราก็
เราก็งัดดิครับ
เราก็งัดสิคะรออะไร
เจอเราก็งัดดิครับ
จริงๆเนี่ยจากที่งัดมา มันแบบคันสมัยใหม่ๆเนี่ย มันคุ้มนะคะ ไม่ได้บอกว่าคันรุ่นเก่าไม่ดีนะมันดี แต่คันใหม่ๆมันเบา มันเซ็นมันได้ power มันได้นะคะจับแล้วมัน ราคามันถูกลงด้วย มันคุ้มกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ ถ้าชุดนี้นะ weight สิบสอง ยี่สิบห้า อยู่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ weight แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ อยู่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ พร้อมส่งแล้วกัน จัดโปรโกรธโควิดนะคะ ช่วงนี้
อะไรไม่รู้โกรธโควิดไว้ก่อน
โกรธโควิด แต่โกรธจริง แต่เราก็ยังส่งไปรษณีย์กันทุกวันวันละสองสามร้อยชุดตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วง ชุดยูมิก่อนหน้านี้คือหมดแล้ว โหดปะล่ะจัดไม่ถึงชั่วโมงหมดหมดหมดแล้วค่ะพี่
หมดไปแล้วนะ
หมดทุกอย่างแล้วค่ะพี่ชุด
อันนั้นโกรธสงสัยจะโกรธจริง
ลูกค้าก็คงโกรธจริงอ่ะ เพราะว่าบางคนเขาติดอยู่ที่แบบภูกงภูเก็ต
บางคนไปติดอยู่บนเกาะนะครับลูกค้าติดอยู่สองเดือนแล้วเนี่ยครับ
เออ ออกไปไหนไม่ได้ไง แต่เราตกปลาได้ค่ะพี่ เราอยู่กับมันแบบมีความสุขนะ
เออ
ตกปลาเอาปลามาขายก็ยังได้เงินนะคะพี่ใช่ไหม
ต่อให้ไม่ขายก็ยังเอาไว้ให้ครอบครัวกินได้นะครับ
เออ ลูกค้าหนูอ่ะช่วงนี้ไม่ทำอะไรเลยค่ะพี่ ไปเหมาบ่อตกกระพงบุฟเฟ่อะเอามาขายโลละแปดสิบ โอ้พี่ลองคิดดู ตกได้แบบวันละสิบตัวแปดสิบพี่ก็ได้แปดร้อยแล้ว เออ
คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไง
เออคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว อ่ะ มาเห็นไหม inbox กันกระจุยกระจายแบบโทรศัพท์นี่ดังกันทั้งวันนะคะ โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาอีกนิดนึงนะไอ้ตรงนี้
ไหนเอ่ย
นี่บางคนได้คันไปนะครับโทรมาหน้าก็คือ G-Max นะครับไม่ต้องตกใจโทรมาพี่ครับนี่มันไม่ใช่คัน
เออ
G-Max โทรมาหน้า
G-Max ใช่
ก็คือ G-Max นะครับ
G-Max ค่ะพี่หนูแต่หนูว่าจะเรียกง่ายๆว่าคัน G-Max
อ่ามันจะได้เข้าใจกัน
เวทนะ มันเป็น เขาเป็นของบริษัท G-Max ค่ะพี่แต่เขาตีรุ่นมาเป็นโทมาน่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะ
อืม
ภาษี
อืม
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาแต่มันดีตรงไหนรู้ไหมคะมันดีกับเราเนี่ยแหละเราได้ของที่ถูกลง
เราได้ซื้อของถูกแต่คุณภาพด
ใช่ คุณภาพดีเพราะว่าเขาจะไม่ทำให้เสียชื่อแบรนด์ตัวเองนะคะไม่ไม่จะไม่ไม่รู้เขาจะทำให้เสียชื่อแบรนด์ตัวเองมาทำไมถูกไหมเขาจะทำให้ดีแต่
ี อ่า ให้มันถูกลง
ให้มันถูกลงเพื่อที่ลูกค้าจะได้จับต้องง่ายนะคะถ้าในราคาอย่างเงี้ยหนูบอกเลยนะ ไม่ได้หรอกถ้าสมัยก่อนอะที่เป็นแบงค์เอ็กคอร์สอย่างเงี้ย
โอ้ยความจริงอ่ะถ้าเกิดว่าตียี่ห้อแพงๆหน่อยนะครับ
ถ้าตีชินะคะพี่คันนี้ต้องมีอย่างน้อยหลัก
สี่พันขึ้น
สี่พันขึ้นนะคะพี่
ยังไงก็สี่พันขึ้นนะครับ
คันคันชิคันไดว่าเนี่ยเอ็กคอร์สขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่สี่พันขึ้นนะคะพี่
แล้วไกด์ไม่ใช่ไกด์อย่างนี้นะ
ไกลไม่ใช่ไกลอย่างนี้ด้วยอ่ะแต่เราก็อยากให้นะคะลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะรบกวนนะคะมีแค่อย่างละสิบชุดเท่านั้นนะคะอันนี้หนูเก็บแยกให้เลยนะรบกวนนะคะแคปชื่อรุ่นมาด้วยนะคะเพราะว่ามันเยอะมากช่วงนี้สินค้าเราจัดกันแบบลดกระหน่ำ summer sale ชุดไหนเนี่ยโทรศัพท์ดังทุก
เออ
นาทีนะคะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือไม่ต้องโทรมา
อ่าเอาชุดนี้นะคะ
แล้วบอกว่า โอนแล้วคือหนูจำไม่ได้จริงๆวันหนึ่งสองร้อยกว่าชุดเพราะฉะนั้นรบกวนพิมพ์แจ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดสเปคไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะลงตอนบ่ายวันนี้เย็นก็น่าจะหมดแล้ว โหดปะล่ะแล้วก็เสื้อตัวนี้ไม่ขายนะคะเหลือตัวเดียวนะคะให้หนูไว้ใส่เถอะเพราะหนูรู้ว่าจะต้องมีคนถามว่าเสื้อขายไหมครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายค่ะตัวนี้ซื้อมาพันสองนะคะ ขอไว้ขอไว้ใช้เองนะคะ โอเคไปดีกว่าแอดมินหัวฟูแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้าด้วยนะคะกดไลค์และแชร์ด้วยเนาะจะได้ รับอัปเดตบ่อยๆเวลาหนูลงอ่ะก็คลิปมันก็เออ
จะได้ทันครับไม่งั้นไม่ทันคนอื่นเขานะ
บางคนอ่ะไม่กดไม่กดกระดิ่งกดติดตามแต่ไม่กดกระดิ่งค่ะลงเที่ยงอีกสองวันเพิ่งแจ้ง
เพิ่งจะเห็น
หมดแล้วจ้ะ เอาจริงหมดแล้วจริงชุดเนี้ยจัดโปรคุ้มมากนะคะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะได้คันสเปคเนี้ยก็อย่างที่บอกก็ได้แค่คันใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนได้รอกไดว่าไปด้วย ได้คันไปด้วยได้สายไปด้วยแถมพร้อมส่งไปด้วยนะคะกับชุดโปรโกรธโควิดนะคะชุดคัน G-Max คู่รอกไดว่าเรียบร้อยเบอร์ สองพันห้าร้อย นะคะ
อ่าจัดไป
โอเคจัดโหดๆเพราะโกรธโควิด
อ่าให้ดูความสวยอีกทีหนึ่งนะ รับรองครับชุดนี้ถือเข้าไปงานบุฟเฟ่ถือเข้าบ่อเนี่ยไม่มีอายครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าจะเล่นงานน้ำเช้าก็สิบสองยี่ห้านะคะถ้าอยากจะไปเล่น สายเก็บตก ตีเหยื่อเล็กก็แปดสิบเจ็ด สิบยี่สิบ
อ่า
เผื่อเดินหนอนตกปลาช่อนอ่าบางคนไม่ได้แบบเก็บตกจ๋าอย่างเงี้ย เล่นรวมๆสิบยี่สิบก็ได้ ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าชุดโหดเพราะโกรธโควิดแบบโหดๆเวทหนักๆก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
อ่าแล้วแต่ชอบ
แล้วถ้าอยากได้ชุดแคส จี ที ที่ใส่คู่เพนคันเจ็ดฟุต สิบห้า สามสิบ คู่เพน สี่พัน ก็ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ
อันนั้นน่ะงัดให้กระเด็นมาเลยนะ
อันนั้นนางงัดให้กระเด็นนะคะ เดี๋ยวหนูลงรายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกัน ลูกค้ามาแล้ว ไปก่อนดีกว่า
อ่ะไปแล้ว
ดีค่ะ
ครับ